ท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพามาส่องเบิงค่ะ เพิ่นเอิ้นขนมหัวล้านพะนะมันก็สิล้านนะคะเพราะมันโหลนๆอยู่เนาะมันกลมๆนะแม่ทางภาคใต้กับทางเพิ่นเป็นอิสลามนะคะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดขนมนี่ล่ะขายเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งเรียนจนจบนะคะเนาะก็เฮ็ดไปบ้านๆเฮานี่เนาะไอ้ที่เหลืองๆนี่ก็คือใส่ถั่วเด้อค่ะเด้อถั่วเหลืองน่ะแม่ค่ะก็ไปปั่นเนาะก็เอาไปหยังก่อนล่ะค่ะเอาไปเคี่ยวน่ะแม่ค่ะมันก็สิออกหวานๆมันๆเนาะใส่น้ำตาลนำแน่นะคะท่านผู้ชมเป็นถั่วเหลืองเด้อค่ะเด้อก็สิเฮ็ดเป็นก้อนๆไว้จังซี่ล่ะส่วนประกอบของมันก็มีแค่แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวนะคะเนาะผสมแล้วก็ให้มันออกจังซี่ล่ะค่ะเนี่ยที่เพิ่นแบะๆนี่ก็คือปั้นได้นะคะท่านผู้ชมบ่ต้องเอาใส่น้ำหลายเนาะแล้วเพิ่นก็สิเอาใส่ยัดใส่บัดนี้ก็สิเป็นนึ่งในถึงนะลังถึงค่ะท่านผู้ชมอันใบตองมันก็สิตัดห่อน้อยๆเป็นตอนน้อยๆเลยค่ะแผ่นน้อยๆจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหยังเวลานึ่งน่ะเฮาเอาแป้งเข้าไปนึ่งเนี่ยมันสิติดกันอย่าให้มันติดกันนะคะคือให้มันเว้นช่วงระยะนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ใบตองเนี่ยเพิ่นก็ต้องใส่น้ำมันก่อนนะคะเนาะเพื่อบ่ให้มันติดใบตองนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นขนมหัวล้านพะนะคุณป้าก็หาแต่เคยเห็นบัดกินแล้วมันก็แซ่บค่ะเพราะมันเป็นไส้ถั่วเหลืองนะคะเนาะแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ส่วนประกอบแล้วก็การลงทุนบ่ได้หลายค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็อยู่ที่มีความอดทนเด้อค่ะอดทนดีก็คือจังคือแบบว่ามันลูกน้อยนะคะคำเดียวอะนะ <laughs> บางคนสิบ่มีความอดทนก็มันก็เลยอยู่บ่ได้โดนเนาะมันก็คือบ่อยากเฮ็ดอันนั้นขี้คร้านนะคะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่เป็นสาวจนเพิ่นลูกเพิ่นใหญ่เป็นโตมีลูกมีหลานแล้วนะคะท่านผู้ชมเพิ่นขยันค่ะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเนาะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดส่งค่ะส่งกล่องหนึ่งก็8บาทค่ะเพิ่นเขาเจ้าก็ไปขาย10บาทจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถามว่าได้บ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้อยู่บ่ได้หลายดอกค่ะเฮ็ดพอได้เงินค่าโรงเรียนหลานว่าซั่นบ่รู้ค่ะนี่จังซี่ล่ะคนเฮานะคะเนาะพออยู่พอกินน่ะล่ะคันเฮาดิ้นรนหลายเฮาก็เมื่อยค่ะท่านผู้ชมอันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพงภาวะจมกันละบัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยอย่าไปจมค่ะจมแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นค่ะเฮ็ดเลยค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่ค่ะเนี่ยคุณป้ามานำเสนอเลยค่ะได้ขนมหัวล้านว่าซั่นเพิ่นเอิ้นนั่นนะคะเนี่ย ก็เป็นก้อนละคำก็ใส่ปากคำเดียวปึ๊บไปเลยค่ะต้องห่อด้วยใบตองกันแล้วก็ทาน้ำมันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่ให้มันติดกันเนาะแล้วก็เว้นช่วงนี้บ่นึ่งออกมาก็สิเป็นสีจังซี่นะคะนึ่งบ่โดนค่ะนึ่งบ่โดนประมาณ20นาทีค่ะสุกแล้วเอานึ่งใส่ลังถึงเด้อค่ะซึ่งอะนะคะซึ่งเนี่ย
อยู่สบาย โอ้ยไม่ ของ
แล้วเพิ่นก็ใส่กล่องค่ะเนี่ยกล่องหนึงก็สิอยู่ประมาณ6 ก้อน
เดี๋ยวมันมีอีกขนมนึงขนมใต้อ่ะ
แล้วก็แม็กด้วยแม็กนั่นแหละค่ะจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็ส่งตลาดค่ะว้ายง่ายๆค่ะบ่ยากเด้อค่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณป้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม แก็บไป เชียงนี่